สวัสดีครับ FC และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมสาโรจน์วิถีใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาชมตู้เลี้ยงปลาเล็กๆของผมนะครับ ก็เป็นปลาที่ผมไปหามาจากธรรมชาตินะครับ ไปหามาจากลำธารบนภูเขาเนาะ ก็แต่แถวบ้านนะครับ เป็นปลาที่พันธุ์ดั้งเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ปรับปรุงพันธุ์มานะครับ ซึ่งก็มีหลายหลายชนิดนะครับ อาหารก็เลี้ยงให้อาหารซากุระนี่แหละครับ ตรงนี้นะครับ กินหมดพวกนี้นะครับ ที่หลักๆเด่นๆก็มี ปลากัดภูเขานะครับปลากั้งนะครับปลาลายเสือ ปลากระดีนะครับปลากระแยงขี้ไก่นะครับปลาหุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ให้ดูตัวไหนก่อน ให้ดูปลากั้งก่อนเนาะเดี๋ยวเผื่อเขาจะหนีไปเนาะ นี่ปลากั้งก็อยู่ในวงตระกูลเดียวกับปลาช่อนเนาะก็กินได้อร่อยนะครับครีบหลังก็จะเป็นสีส้มๆเนาะหางก็จะสีส้มๆแบบนี้นะครับ บางคนอย่าคิดว่าเป็นปลาช่อนนะครับอันนี้เป็นปลากั้งนะครับเด็กๆก็น่าจะรู้จักเนาะ ถัดมาก็เป็นปลาหุดครับ นี่เป็นปลาที่เรียกว่าตัวนึงเท่าก็ประมาณสักใหญ่กว่าหัวแม่โป้งหน่อยหนึ่งนะครับ นี่หน้าน้ำหลากนะครับเวลาวางไข่นะครับ ก็จะมีราคาสูงมากนะครับมีราคาตั้งแต่800จนถึง 1,000 บาทนะครับ นี่สวยงามด้วยครับกินอร่อยด้วยนะครับหายากด้วย ก็มีแต่แถวภูเขาบ้านผมนี่แหละ ถัดมาก็เป็นปลากัดปีนังครับนี่แต่บ้านผมนี่เขาตัวนี้เขาอยู่สวยงามมากนะครับเกล็ดเขาก็จะ เหมือนกับเกล็ดข้าวโพดเลยนะปลากัดปีนังแต่บ้านผมนี่จะไม่เหมือนที่อื่นนะ ใต้คางจนถึงแก้มนี่ก็จะเป็นสีฟ้าเข้มนะครับ ช่วงหน้านี่ก็จะเป็นเหมือน ปลากัดหม้อเนาะ ช่วงหลังก็จะเป็นเหมือนกับปลากริมเนาะอันนี้เป็นลูกผสม นี่ปลากัดปีนัง เดี๋ยวนี่ก็คือ ลูกปลากั้งเนาะ นี่สงบเสงี่ยมเขาไม่มั่วกับไก่เนาะรักสันโดษนะตัวนี้เนาะ ถัดมาก็เป็น ปลาที่อยู่ในวงตระกูลเดียวกับปลากัดนะครับก็คือ ปลากระดีนะครับ นี่ปลากระดีก็จัดเป็นปลาสวยงามด้วยนะครับ นี่เขาก็ปรับปรุงพันธุ์มาก็ มีที่เขาไปเลี้ยงก็คือปลากระดีมุกเนาะ มีปลากระดีจุดเดียวเนาะอันนี้ที่เห็นนี่ก็ ประมาณว่าเป็นปลากระดี3จุดเนาะ3จุดนี้จริงๆแล้วข้างลำตัวก็มีอยู่2จุดเนาะ แล้วก็ที่ตามันหนึ่งมันจะดำๆด้วยเขาก็เลยนับเป็น ปลากระดี3จุดนะ นี่ปลาพวกนี้ก็ก่อวอดครับ แต่ถ้าน้ำลึกๆแบบนี้นี่เขาก็ไม่ก่อวอดเนาะยิ่งเราขังรวมกันแบบนี้ก็คงจะไม่มีโอกาสไปก่อวอดด้วยเนาะ ถัดมาก็เป็นปลาลายเสือปลาลายเสือในตู้นี้มี2ชนิดนะครับมีสีดำแบบนี้นี่ก็คือปลาลายเสือชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับบ้านเราเรียกปลากลับครับ บางคนคิดว่าเป็นเหมือนกับประเภทปลาหมอแต่จริงๆแล้วก็เป็นปลาลายเสือนะครับ นี่กินอร่อยนะครับแกงส้มโคตรอร่อยเลย นี่ก็จะอยู่ตระกูลเดียวกับพวกนี้ นี่เป็นปลาลายเสือนะครับ ลายขวางเนาะ บางคนก็จะมีเขาจะคงจะเคยเห็นเนาะที่กระโดงหลังก็จะมีสีส้มๆเนาะ บางคนก็เรียกอีกองบ้างอะไรบ้างนะครับบ้านผมจะเรียกว่าปลาลาฮูบ้าง แต่ก็สวยดีเนาะเป็นปลาอยู่ตาม อยู่ตามธรรมชาตินะครับเยอะแยะเลยนะ ไปจับออกมากลางคืนครับมันก็เชื่องดีเนาะพวกนี้ มันก็มีปลานี่แบบปลาโขบก็ปลาทรายนะครับนนมันซ่อนอยู่ตรงนู้นเนาะผมไม่อยากให้ไปดู แล้วก็มีกุ้งภูเขาเนาะมาดูกุ้งภูเขานี่ เอามาทอดมันนะครับ โคตรอร่อยเลยนะครับแกงส้มแกงคั่วก็ได้นะครับ แต่ว่าพวกนี้ต้อง ก็เรียกว่าปรุงอาหารให้นานหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะแข็งนะครับอย่างแกงนี่อย่างแกงปลาทั่วไปก็แกงประมาณ20นาทีอันนี้ต้องแกงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมันจึงจะให้ความนุ่มนะครับแล้วก็หวานมัน เนาะก็มีเพียงเท่านี้เนาะให้ดูกันเนาะนี่ก็คือปลากัดปีนังเนาะ แต่บ้านผมนี่แหละนะใครอยากจะมาชมก็มาได้นะ เดี๋ยวว่างๆจะหาปลาชนิดอื่นมาใส่ด้วยนะครับมัน สวยดีเนาะ ปลาธรรมชาติบ้านเราไม่ต้องเอาปลาจากที่ไหนมาเลี้ยงไม่ต้องไปซื้อครับไปหาเอานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ